โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Channel Ioc gamer นะครับ คือวันนี้ผม จะมาชี้แจงด้วย แล้วก็พาไปทำงานจับกบด้วยนะครับ คือมันไม่ใช่งานใหม่หรอก แต่ก็เป็นงานเก่าอะแหละ แต่ว่าผมยังไม่เคยทำไง แล้วก็มาสอนคนดูไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ผมขับรถไปแป๊บ คือผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปนะครับ ก็จริงๆผมก็ อัดคลิปไว้บ้างแล้วแหละ แล้วก็ลองทำคลิปบ้างแล้วครับ แต่ว่า แบบเสียงผมอะเห็นปะผมป่วยด้วยนะครับ เป็นโควิดนะครับ ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมก็ขับรถไปก่อนนะครับ คืองานจับกบนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไว้ที่สถานที่นะครับ แล้วก็สถานที่ถูกกฎหมายนะครับ อันที่สองนะแล้วก็งานจับกบนะครับ โอเค ไปกัน นี่นะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับในแมป อยู่ตรงนี้เลย มาที่งานจับกบนะครับ ก็จะเจอบ้านหลังใหญ่ โอเค จอดรถไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เหมือน GPS ก็
คนดีอย่างพี่อยู่ไม่ได้วะ
อะไรวะเนี่ย GPS มันก็จะนำพาเรามาตรงนี้นะครับ ให้เรา กด N ปึ๊บ เปลี่ยนชุดทำงานนะครับ ถ้าใครอยากใส่ชุดตัวเองทำงานก็
ฮัลโหลครับพี่กบหายไปไหนหมดเนี่ยพี่
นะ
เป็นคนดีจริงเหรอ
ก็
ใช่ครับใช่
เป็นจุดแพ็กกบนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรา ลงน้ำไปเลย
น้องๆครับ
ไงบ้างมันก็ จะเป็นแบบวงๆอะครับ ในน้ำงั้นเรากด N เลย กบที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ มันเหมือนท่าเรือปะแต่มันไม่
เป็นไรเหรอครับเมื่อกี้
มีเรือให้จับนะถ้ามีเรือให้จับก็แบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ เราอย่าเพิ่งไปทำงานครับให้มาตรงจุดแพ็กกบนะ
แน่ใจเหรอครับมีอะไรก็บอกก็ได้ครับ
กด N เพื่อแพ็กกบได้เลยครับ
ชัดครับชัด
โอเคพอแพ็กกบอยู่นะครับ เนี่ยเราก็หยุดทำงานได้นะครับ
ดำน้ำทำไมครับนี่
โอเคพอเราหยุดทำงานเราจะว่าคุณได้รับกบแพ็ค1+1นะครับแล้วก็
เขินอะไร
ได้ EXP +1 ด้วยนะครับแล้วก็มันก็บอกว่าคุณสามารถไปขายได้ที่ตลาด
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
LS ซึ่งตลาด LS อยู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันนั่นเอง เปิด GPS มาครับแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ ตลาดน้ำ LS นะครับโอเค
โอเคทุกคนตอนนี้ไปได้รถมาละ รถอะไรไม่รู้อะ รถแข่ง
ผมตอนแรกผมก็พุ่งจัดเลย ขึ้นรถจริงๆอ่ะ โหสภาพตอนมาถึง เดี๋ยวเชื่อGPS มันก็จะนำเรามาตรงนี้นะครับ